นะครับ เราพลอเปิดเจ้าอูปันโอ้โห โอ้ขานี่แกขับผิวเลย
ครับนะ มาดูเกมครับโอ้โหเอาแล้วว่าไง โอ้ให้กับ ใครเอ่ยยังดูก่อนว่าใครฟรีคิกครับ ไม่เห็น ลูกสูตรครับเบาหวาน
ลูกตูนครับ อาจจะเป็นเจ้าเอฟนะครับ
มาแล้วไอ้วิมาไงยังไงโอ้โหไม่มีอะไรครับ ตาพญา จะเป็นหนังเหมือนเดิมปีที่แล้วหรือไม่ครับ การชิงครับว่าตาพญาพบกับ
รอบพลอ
อพรครับหวังเหมือนเดิมครับซีรีส์เดิมหรือเปล่านะครับ
ยังไม่จบนะครับ
ยังไม่จบครับอย่านับตกทหาร กาก้ากาก้าเบิ้ลมาให้ให้กับ ไอ้ยังดูก่อนว่าใครฟรีคิกครับ ไม่เห็น ลุงสูตรครับเบาหวาน มาให้กับ เจ้าจักร เจ้าจักรวันไหนนี้ติดมาแล้ว รอรอสาแก้ว
โอ้โหตบเข้าไปไม่เบานะครับ
รอ เล็ก เล็กเบิ้ลมาให้กับไปแล้วลงมาเป็นไปไปแล้วครับให้กับ เบิ้ลมาพอบิ๊กให้กับโอเซรีโอเซรีเบิ้ลมาเจ้าจอยโอ้โหไม่มีอะไร ต้องบุกครับต้องบุกแล้วครับเขาจะกันจะทำอะไรก็ต้องทำครับ จะอุ้ม วันตามอะไรก็ต้องเกิดต้องทำครับเวลา ยี่สิบ นาที ขอบคุณน้องๆโคโยตี้จากสตจสระแก้วครับแม่ น้องๆโคโยตี้ครับโคโยตี้ครับ อ๋อโคโยตี้ครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมารับเงินกับท่านรองนะครับเดี๋ยวมากับท่านรองนะครับนะ เจ้านายตกใจครับ น้องๆโคโยตี้เขาลงก็ได้นะครับจะร้อนนะครับลูกนะครับ
เอ้าโอ้
มาแล้วนี่ว่าไงเชียร์ที่ไป
โอ้โหครับลูกนี้โอ้โหพี่โอเซรีครับโดนสกัดจาก
พลาดครับ มาแล้วก็โต้กลับแล้วครับเจ้า เล็กก็แค่นั้นเล็กแทงให้กับการนุยนุยว่าไงนุยเปิ้ลมาลูกนี้เจ้ากุ้งแม่เจ้ากุ้งกับถนอมเคลียร์ทิ้งไป โอ้โหเอาแล้วครับเกมบุกเกมโต้ของรองรองสาแก้ว มาแล้วครับเจ้า เล็กก็แค่นั้นเล็กว่าไงเล็กมา มาชมเกมกันต่อครับตรงนี้ตามของหาด ชูธงชูธงว่าไงชูธงมาคืนมาครับบังกอกยี่สิบ ชูธงชูธงเบิ้ลมายาวๆลูกนี้ว่าไง
สายัน
สายยันตะวันร้อนฉี่ครับดูสังเกตได้ที่หัวแก
สายันวะ ตอนนี้ของหาต้องเอาคืนให้ได้ก่อนนะครับก่อนถ้าคิดจะชิงชนะเลิศ
ใช่ครับปีของหาตามอยู่ตอนนี้รองรองก็นำเขาจะกันอยู่หนึ่งศูนย์
นำเขาจะการอยู่เรื่อง
ตอนนี้บุกหนักครับให้กับอีซักอีซักว่าไงอีซักเบิ้ลมาให้กับเจ้า เจ้าตุ้ยตุ้ยรอพรอรอพรอคืนมาให้กับอังคารอังคารให้กับเจ้าตุ้ยอีกทีหนึ่ง
โอ้ตอนนี้อังคารต้องไปเล่นกองหลังนะ
อังคาร ใช่ครับอังคารเอาว่าไงว่าไงครับพี่
อ้าว ของอายิงเข้ามาแล้ว
ว่าไงครับว่าไงยังครับยังครับยังยัง
ยัง โอ้ตาพยาเพียงโยยิงไม่เข้านะดูว่าเข้า
ครับ ผู้รักษาประตู
เซฟ
เซฟครับผู้เซฟแม่กรี๊ดใหญ่เลย
โอ้ตาพยากองเชียร์มีสแตนเชียร์ด้วยนะ
ชนะลูกละลูกละสองพันครับได้แล้วสองพันตอนนี้เจ้าถุยถุยว่าไงถุยเบิ้ลมาถุยพาทัวร์ครับให้กับเจ้าอุ้มธีรทร
ดูอุ้ม
ธีรทรให้กับเจ้าถุยถุยแทงมาให้กับเจ้าตุ้ยตุ้ยวางยาวมาแล้วเจ้าตุ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
แม่
หมายเลขเก้ามองไม่ถึงนะดูถ้าดูกลุ่มอายุแล้วตาพยาจะได้เปรียบนะ
โอ้ ได้เปรียบครับว่าเล่นครับเล่นเนียนๆเหมือนลิเวอร์พูลครับเล่นเนียนมากครับตาพยา
เพราะว่ากลุ่มอายุต่างเป๊ะๆเลยแต่ของหาส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอายุห้าสิบหกสิบ
ใช่ ตาพยาตาพยาของหาดเจอของเก่า
ของเก่าเจ้าของเก่า เหมือนกับ เพราะว่ากลุ่มอายุต่างเป๊ะๆเลยแต่ของหาส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอายุห้าสิบหกสิบ
ตาพยาตาพยาของหาดเจอของเก่า
ของเก่าเจ้าของเก่า เหมือนกับเขา
ตาพยาโอ้ยอาจารย์ว่าไงอาจารย์
กรรมการบอกเล่นต่อครับ
อาจารย์ว่าไงอาจารย์อาจารย์
การบอก โดนบอลโดนบอล
อาจารย์บอกว่าโดนบอลครับมา
เอาโดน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 มาที่
แม่ มีอะไรก็ต้องเร่งต้องทำครับของหาด ชูธงครับชูธง อีซัก รอรอครับอีซักว่าไงอีซักก้า
การยิงโอ้โหแอบยิงมุมแร่ก
แม เอาจากการให้กับกาก้ากาก้าให้กับโอเซรีโอเบิลมาให้กับจาซักจาซักให้กับจาซักทำไมโอเลยทำไมไปแล้วครับจาซักจาซักโอ้โห
ไม่ถึง อ้าวเอาทำพยายามมุมไม่ได้โอ้โห
มาเอา
ลงสายยานสกัดไว้
สายยันตะวันร้อนฉี่ครับเทียออกไป โอ้โหเกมสองสนามนี่เกมคุณภาพจริงครับพี่วิน
ครับ
คู่ต่อไปครับคู่บิ๊กแมตช์นะครับระหว่างสจสระแก้วนะครับเจ้าบุญทุ่มนะครับไออุ้ยกลับมาแล้วโอ้โห นี้
โอ้ตาพยา รู้สึกทีมที่นำกลายเป็นทีมที่บุกอยู่ทั้งสองสนามอยู่
ใช่ครับ ต้องต้องยอมรับว่าตาพยานี่พลังหนุ่มนะครับพลังหนุ่มจริงครับ
พลังหนุ่มเยอะกว่าก็บอกแล้วกลุ่มทั้งกลุ่ม
คล้ายๆกับรพล ครับพลังหนุ่มเยอะครับของเก๋าของเที่ยวนี่ต้องคลองหาดกับเขาฉกรรจ์นะครับ มาดูเกมอะไรจะทำอะไรก็ต้องทำเลยนะครับเวลาเหลือน้อยเหลือเกินนะครับไม่เกินห้านาที
ไม่ถึงห้านาที
มาแล้วครับกาก้ากาก้ากาก้าไว้กาก้าให้กับจาซักจาซักจาซักพาทัวร์ให้กับใครให้กับ เจ้าหนุ่ยหนุ่ยรอพรอ รอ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 ว่าไงให้กับเจ้าอุ้ย อุ้ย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 ไอ้ เจ้าอุ้ยให้กับอีซัก อีซักให้กับเล็ก เล็กว่าไงครับเล็กคืนมาให้กับเจ้าอุ้ยอุ้ยรอรอปั่นทันทีลูกนี้ว่าไงไม่มีอะไร โอ้โหเขาจะการอะไรจะทำอะไรก็ต้องทำแล้วนะครับจ่าซักจ่าซัก ให้กับ พอมิตร มิตร มิตรมิตรชัย โอ้โห ฝั่งนู้นก็ถูก มาชมเกมกันต่อ เกมต้องเกมคุณภาพจริงๆนะทั้งสองทีม ตอนนี้ไปแล้วอ้าวโอ้โห ลูกนี้อาจารย์ไม่ฟาวครับไม่ฟาวลูกนี้ชูธงชูธงชูธงไว้แม่อุ้ยธีรทรธีรทร
ไปแล้ว โอ้โห ไปแล้วออกยังไม่ออก
ธีรทรไปแล้วครับไปแล้วโทษครับไปแล้วแทง
โอ้ย สองลูกเดียวมา
เจ้าหนุ่ยหนุ่ยว่าไงหนุ่ยหนุ่ยออกโกไว้โกไว้โอ้
เฮ้ย ยิง ยิงโอ้โห เจ้าอุ้มยิงข้ามคานเลยนะ
ย โอ้ยคุณพ่อคุณแม่ แหม โอ้โหยิงไปครับเนี่ยยิงอะไรครับเนี่ย โอ้โหเจ้าอุ้มธีรทรนะครับ โอ้โห เกือบไปแล้วนะครับของหาดบอลโก้ของตาพยา
ต่อบอลกัน เท้าต่อเท้านะได้ยิง
หล่อโคตรหล่อมาแทงมาให้กับเจ้าดุยแทงมานี่ไม่เอาโอ้ย
เอ้า ลุกแล้วโอ้โห
เกือบไปแล้วครับ โอ้โห
น่าจะเป็นฉลองนะลูกนี้ยิง
จะร้องใบบัวครับไม่อยู่ครับ
ยิงเร็วแต่ว่าออกหลังไปนะเฉียดเสาไปนิดเดียว เหมือนจะโดนบล็อกด้วย
มาดู สาวแล้วรอรอครับรอรอให้กับเจ้า รอรอไปแล้วครับไปแล้วพ่อเลี้ยงครับพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงเชียงใหม่อ้าวลูกนี้
โดนถนอมโอ้โห
ถนอมครับ
ถนอมสกัดด้านหลังนะครับขวาใบเหลืองด้วยโอ้โห
โอ้โหอ้าวหนึ่งเหลืองครับ ห้าร้อยครับแม่หนึ่งเหลืองห้าร้อยบาทครับ เจ้าภาพเก็บไว้ซื้อน้ำปานะครับ
เอา เอาตามมาตอนเย็น
เออ
โอ้กองเชียร์ตาพยานี่มันจริงๆนะบอกแต่ว่าเชียร์จังหวะที่โดนเกือบโดน
ใช่ครับประมาณนั้นครับ มาลูกดูลูกฟรีคิกก่อนดีกว่าครับเจ้าหนุ่ยครับ
ฟรีคิกโดยยิงไปแล้วหนึ่งลูกนะ
ยิงไปแล้วหนึ่งลูก
อันนี้คนนี้ถนัดทั้งซ้ายและขวา
หนุ่ยครับตรงนี้จะปั่นฟรีคิกลูกเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้เลยครับยังเสมอได้อยู่ มาแล้วว่าไง เจ้าหนุ่ยหนุ่ยว่าไงครับดูดิหนุ่ยโอ
โอ้โห้
ย
ข้ามคานไปนิดเดียว ขาด
วัชระนุ่มๆแน่นอนครับตรงนี้ ช่วงท้ายนะครับกรรมการดูเวลาแล้วนะครับจะต่อไหม
กรรมการเริ่มดู
โอ้โห
วัชระชวดนุชนะครับตอนนี้ตาพญาต้องมาตั้งกำแพง
วัด
สามสี่คนเลยนะเพราะว่า โอกาสยิง
ลูกนี้ครับอากาศช่วงท้ายนะครับว่าไงลูกนี้เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า
เข้าก็ลุ้นต่อนะ
ตาพยาเข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้า
เราไม่เข้าไม่เข้า
เอาแล้วครับ แม่
วัชระจะใช้ความเก๋ายิงลูกนี้หรือเปล่าลูกไปแล้ว
ลูกนี้มีสูตรครับสูตรสูตรไหมสูตรแล้วเอา
โอ้โห
เอาไปเอาไปโอ้
โอ้โห
ย
ข้ามกำแพงชุดแรกไปแล้วนะเพราะว่าไปติดของหลังนะครับโอ้โหลูกนี้น่าเสียดาย่
เอา โอ้ ย แม ท่านประธานท่านผู้บริการนะครับท่านหมอไอครับ
ยังลุ้นอยู่
ยังลุ้นอยู่นะครับแม่
แข่งกีฬามหาสนุกก็ให้พวกสูงไปหลายพัน
ครับ โอ้โห
ฟุตบอลก็มาให้ตาพญาอีก
ใช่ครับ เจ้าบุญทุ่มครับหมอไอนี่เจ้าบุญทุ่ม มาให้กับใครเอ่ยตรงนี้เจ้าหนุ่ยถุยได้หนุ่ยไปไงไม่ทันทันไม่ไม่ทันครับโอ้โห
ไม่ทันนะ
เอาแล้ว
อ้าว โอ้รอไปรอ
ช่วงท้ายๆแล้วนะครับช่วงท้ายๆแล้ว
ตอนนี้เขาจะกันยังไงทำไงไม่ได้ครับแต่อยากให้ถูกยิงเพิ่ม แต่ว่าโดนผู้รอไปรอเจ็บอยู่นะครับโดนต้องลงไปดูหรือเปล่า ตาพญา ของของหาดยังปลุกไม่ขึ้นอยู่นะตอนนี้เพราะว่าตาพญาเพชรเร็วตั้งแต่ได้แดนบน
ไปแล้วช่วงท้ายเกมแล้วว่าไงครับตามคลองหาด อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว
ยังทั้งสองสนามยังหนึ่งต่อศูนย์อยู่เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสองสนาม
ได้ครับ รพทหนึ่งเขาจะการศูนย์ตาพยาหนึ่งคลองหาดศูนย์อ้าวดูนี่โอ้โหเกือบไปแล้วครับเหมือนไม่มีอะไรครับ
หนึ่ง งาศูนย์อ้าวโอ้โห โอ้บอลเกือบย้อยเข้านะลูกนี้ ต้องรีบปัดออกไปก่อนยังไม่แน่ใจว่าเขาโต้กลับเร็วครับตาพญา
แม่ ตาพยาชูธงว่าไงชูธงเอาอย่างนี้เกือบแล้ว
เข้าลูกนี้เกือบโดนนะ
แม่เกือบไปแล้วครับ
อ้าวได้ฟาวล์โอ้โห
ช่วงท้ายของเกมนะครับพี่ประวิทย์
ของหาดยังต้องเอาตีเสมอให้ได้ก่อนนะแต่ว่าบุก
ครับเพื่อไปยิงโทษนะครับ
ยังยังยังไม่มีจังหวะยิงเน่งๆนะตอนนี้ รวมทั้งเขาจะกันด้วย
เจาะไม่ได้จริงๆครับวันนี้เจาะไม่ได้จริงๆโอ้โหความเนียนความเก๋าของ
ตาพญานี่คือบีบตั้งแต่แดนบนนะ
ใช่ครับไปแล้วจะถุยถุย มา
อ้าวออกอีกนะอ๋อได้เตะมุม ดูแล้วคู่ตาพญากับคอขาดยังมีโอกาสยิงประตูมากกว่าอีกสนามหนึ่งนะ
ใช่ครับ ข่าวจากการแทงมาโอ้โห วันนี้ต้องยอมรับว่าเกมกองกลางของรพรดี
ตอนนี้เรามารอเน้นชาวมอญอย่างเดียว
ค่ะ ใช่ครับเพราะว่าท้ายเกมแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วเอ้ากรรมการแล้วครับคู่นี้
อ้าว โอ้โห
นอกเขต
ฟรีคิกอีกแล้ว
นอกเขตนอกเขตไหมครับ
นอกเกต ยังนอกเกตอยู่ถือใบเหลืองมาด้วยนะโอ้โห
โอ้ ย ห้าร้อยครับห้าร้อยนะครับ
ของหาดยังได้ลุ้นอีกแล้ว มุมนี้น่าจะเป็นชูธงนะเออวัชระจะยิงเหมือนเดิม
เอาละครับช่วงนี้ได้หรือมึงไม่ได้ครับเข้าไม่เข้า
ตามมายังไอ้นี่
เจาะไม่ได้จริงๆครับวันนี้เจาะไม่ได้จริงๆโอ้โห ความเนียนความเก๋าของ
ตาพญานี่ คือบีบตั้งแต่แดนบนนะ
ใช่ครับไปแล้วคือถุย ถุย มา
อ่าออกอีกนะเอาได้เปรียบมุม ดูแล้วผู้ตาพญากับของหาดยังมีโอกาสยิงประตูมากกว่า
ใช่ครับ
สนามเลยนะ
ขาวชะกันแทงมา
ดูสีเอาสีม่วง
มีเกษมล่าอ่านะครับ
ของของหาดน่าจะใช่ด้วย
แล้วแล้วก็ อลัน
เอามาดูวัชระก่อนนะดูวัชระยิงฟรีคิกก่อน
วัชระแต่ที่โอ้ย
โอ้โห โดนหน้าเต็มๆนะครับน็อกไปแล้วเอาดูเราแพ้สนามดูนะโดนโดนศีรษะนะครับ เอา ช่วยไปดูนิดนึงเนี่ยกรรมการเรียกแล้วกรรมการเรียกแล้ว โดนบอลนะครับอาจจะเจ็บบาดเจ็บได้
มาให้กับเล็กเล็กว่าไงเฮกให้กับเจ้าหนึ่งไปแล้วครับเล็กไปแล้วดิยิงไปยิงไปไปเดี๋ยวโอ้ย
โอ้ ยโอ้ย
นอกเขต
ฟรีคิกอีกแล้ว
นอกเขต
นอกเกม
นอกเขตไหมครับ
อย่างนอกเกมอยู่ถือใบเหลืองมาด้วยนะโอ้โห
โอ้ย ห้าร้อยครับห้าร้อยนะครับ
ของหาดยังได้ลุ้นอีกแล้ว มุมนี้น่าจะเป็นชูธง
ดีนะอาจารย์ อาจารย์นี่นี่
ยังได้เต็มมุมอยู่นะครับยังนำอยู่
โยนมายาวๆ
โยนโด ไม่เอาดึงกาก้า
ตาอุ้ยอุ้ยไงอุ้ย
โอ้ไม่ใช่กาก้า
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไปแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้ย
โอ้โห อ้าว
อ่า
กรรมการบอก
โอ้โหมา
บอลไปอีกสนามหนึ่งเลยนะตอนนี้
แทงมาให้ครับอุ้ยอุ้ยไงอุ้ยอุ้ยพอพออุ้ยยิงแน่นอนครับอุ้ยดูดิไปดิโอ้
เลยนะตอนนี้
แทงมาให้ครับอุ้ย อุ้ยไงอุ้ยอุ้ยพอพออุ้ยยิงแน่นอนครับอุ้ยดูดิไปดิ
ยิงแน่นอนนะบอลบอลตะแก้วว่าเหลือนาทีสุดท้ายแล้ว
โอ้ ไปยืนรอแล้วครับตอนนี้ปิดเกมแล้วนะครับ
รอดูผู้ชนะระหว่างของหาดกับตาพญา
โอ้โห
สิงห์ชั แดนนะสิงห์ชายแดน
แม่เจ้าภาพบอกว่าเข้ารอบสี่ทีมครับมาไกลแล้วครับปีนี้เจ้าภาพ
นะ ออกสี่ทีมสุดท้ายแต่ไม่มีคู่ชิงที่สามครับ
ครับไม่มีครับไม่มีนะครับ
จะเป็นที่สามร่วม
โอ้โห เจ้าภาพปีนี้หมายมั่นปั้นมือครับสุดท้ายก็ตายแค่ไม่แน่ครับจะไม่แน่ครับ
แน่ๆนะยังนะ
ยังยังครับยังครับยังครับแหม เวลายังพอมีครับเล็กๆน้อยๆครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ส่วนสนามหนึ่งนี่
เข้าจริงๆเข้าที่หนึ่งในสายนะครับสำหรับเจ้าภาพ
โอ้โห
เราเจอรบลรบลจะเข้าที่สอง
ความคมครับคมนะครับ
อ่าเดี๋ยวขอใช้เปนะครับเปหน่อยเปหน่อย ขอเปด้วยเปด้วย หามออกเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถูกถูกระเบียบ <laughs> มันจะเดี๋ยวจะมีปัญหา
กาก้าไปกาก้าโอ้ยอาจารย์ก็บอกนะครับ
ขอบคุณทีม อี เอ็ม เอส โรงพยาบาลเขาฉกรรจ์นะครับวิ่งไปดูตาพญาอยู่
เมาทูเมา ภาพ โอ้โห
อ่ะทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีสามนาที
สามนาทีเอาครับ
โอเคสนามสองสามหนึ่งนะทดเวลาบาดเจ็บสามนาที
ฝั่งนี้กี่ทีครับฝั่งนี้
สนามสองก็ หมดสองนาทีเหมือนกัน
สองนาที
สนามหนึ่งสนามสองสองนาทีสนามสามสนามแรกสาม
โอ้โหครับ เราขาวสะอาดครับขาวสะอาดจริงๆ
อันนี้แจ้งแจ้งอย่างทางการครับเป็นทางการ เพราะฉะนั้นตาพญาก็มีอะไรของหามีอะไรสามนาทีนะครับ
มา
แต่เขาจะการนี่ต้องสองลูก
สองลูกครับสองนาทีมันมันโอ้โหมันไหวไหมครับ
เขาเป็นลิเวอร์พูลไหวอยู่นะ
ถ้าเป็นลิเวอร์พูลแน่นอนครับไอ้ไอ้เอาโอ้ยเจ้ากุ้งครับเกือบไปแล้วครับลูกนี้
โอ้โห
โอ้โห เจ้ากุ้งครับกุ้งกุ้งกิ้งครับฉายาเขาไปแล้วครับเจ้าวีวีว่าไงแม่
โอ้ ทุกวันนี่นักกีฬาอาชีพยังไม่ไหวเลย
ใช่ครับ
ปกติพรีเมียร์พรีเมียร์นี่แข่งสามวันครั้งยังแทบไม่ไหว
ใช่ครับต้องต้องยอมความเก๋าเขามีครับแต่ความความฟิตนี่ต้องให้
อ่าความเป็นต้อง
ตาพยา
ตาพญา ได้เปรียบกลุ่มอายุทุกได้ทุกกลุ่ม
เด็ก ใช่ครับความปีความจัดเนี่ยต้องยอมครับ
แม้แต่พี่นพดลยังยืนระยะได้สี่สิบนาที
ไล่แล้วครับตอนนี้ไล่แล้วให้กับใครพี่ลมพี่ลม
เอ้าหัวหน้าพี่ลมลงไปแล้ว จะเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่าตอนนี้
เจ้าวี หมุนนี้นะครับวัชระ
โอ้โห
วัชระออกไปโอ้โห ฝั่งนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับฝั่งนี้นะครับฝั่งเอ่อเขาจะกัน
ตอนนี้ก็ เจ้าภาพก็
สองลูก
ทำได้เต็มที่นะครับเข้าที่หนึ่งในสายแต่ว่าบังเอิญมาเจอกับเต็งสองคือรปล
ใช่ครับ ใช่ครับ ไปแล้วครับชูธงเคลียร์ทิ้งไป ลูกนี้
ฟาวกรรมการบอกให้ฟาวนะฟาวตาพญา
เวลาครับเวลาอาจารย์ให้เวลา
เยอะน่าจะ
พอไหมพอไหมสายันเคลียร์ทิ้งไปเอาแล้วเจ้าวีเจ้าวี
ต้องดูครับเพราะว่าสนามสองน่าจะพอๆกันเพราะว่า
วี